สวัสดีค่ะ นักพยากรณ์เลขเงินล้านค่ะ นี่คือผลนะคะของฮานอยเมื่อวันที่ 31/12 นะคะ เกือบแตก 3 ตัวเด้อนะคะ แต่ก็ยังแตกทั้ง 3 นอยเช่นเดิมค่ะ ตัววิ่งรูดก็มาทั้ง 3 นอยนะคะ ส่วน ตัววินนะคะ ก็มา 2 นอยนะคะ เกือบแตก 3 ตัวนะคะ ใครอยากรู้ว่าผลนี้จริงไหม ย้อนไปดูคลิปของวันที่ 31 ได้เลยจ้า ของวันนี้นะคะ ฮานอยของวันนี้นะคะ วันที่ 1 นะคะ เดือนมกราคม 67 นะคะ วันนี้วิ่งรูดที่ 4 กับ 7 นะคะ 5 ตัวเด่นหลักจับวิน 3 ตัว 2 ตัวนะคะ ใช้จิ้มฮานอยพิเศษปกติและ VIP นะคะ ก็เด่นหลักๆก็จะมี 7 กับ 4 นะคะ วิน 74091 ค่ะนะคะ ส่วนที่ชอบด้านล่างนะคะ ลองเอาไปตัดเล่นดูนะคะ 3 ตัวนะคะ 2 ตัวลองตัดดูนะคะ ลองสลับกลับดูนะคะ เขาจะเข้ากลุ่มตามนี้เลยค่ะนะคะ เข้ากลุ่มทุกหวยทุกหุ้น 44252268 ค่ะนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ห้ามวางลิงก์หรือเว็บพนันทุกชนิดนะคะ เป็นเพียงแนวทางการพยากรณ์เลขเท่านั้นค่ะนะคะ ฝาก Subscribe ฝากติดตามช่องเป็นกำลังใจ ให้แม่หมอในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ